รอได้
สวัสดีค่ะชิแป้งนะคะวันนี้จะมาเล่นเม็ดเป๊าะแป๊ะที่เก็บได้จากนู้นกันนะคะ มาดู อุปกรณ์ มี จะเม็ดป๊อก มีน้ำ เล่นเลย เอาเม็ดเป๊าะแป๊ะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็วิ่งให้ไกลที่สุด
ห้ามเข้า เข้าใจไหมกิน เดี๋ยวลื่นล้ม ห้ามเข้า
เราต้องคอยก่อนนะคะ เราต้องใส่เพิ่มอะไรสักนิดหน่อย มันพอ เดี๋ยวต้องคอยมันนะคะ แตกกันหนึ่งแล้วนะคะ แตกกันที่สอง
อันที่สามแตกยัง
แตกแล้วค่ะ
ไปไหม แล้วก็จะมาใส่ต่ออีกเลยนะคะ แล้วก็วิ่งให้ไกลที่สุด
มันแตกแล้วนะคะเมื่อกี้ แล้วก็ต้องรออีกอันแตกโดยใส่สิ่งอื่นเพิ่มลงไป ต้องรอให้มันแตกนะคะ เดี๋ยวเรารอเม็ดนั้นก่อนนะมันแตกแล้วมันก็เราจะทำให้มันดูเลยค่ะ แตกแล้วค่ะ ต้องเหลืออีกเม็ดนึงแล้วก็ใส่เม็ดที่เหลือ แตกแล้วค่ะอีกเม็ดนึง ใส่สองเม็ดที่เหลือนี้ลงไป แตกไปแล้วอันนึงนะคะ แตกไปแล้วนะคะ แล้วก็ คอยอันแตก ให้น้ำมันเต็มข้างในของมันก่อนนะคะ
ไปลูก ไป เดี๋ยวก่อน ไม้กวาด ไม้กวาด
อ๋อ นะคะ ไปแล้ว
ไม้กวาด
ไปเอาไม้กวาดให้ยาย
ไป
ไปเอาไม้กวาดให้ยาย
ไป ไปใส่ยุงไหม
แตกแล้วนะคะ ถ้าชอบโป ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบ ใช่ นี่เราวางไว้บนขอบปากมันก็ได้ที่จริง
เอายาย ไม้กวาด
ตั้งมันไว้ก่อน นี่ มันเป็นแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ไปถ่ายตรงน้ำนะ ค่ะ
เราจะมาเล่นเม็ดกันเลยนะคะ โดยการเอาอีนี่ออกก่อน นี่มีเม็ดติดอยู่ ดึงออกมาเลยเม็ดนั่นน่ะ ว้าว มีช้อนไหมคะเนี่ย เดี๋ยวขอไปหาช้อนแล้วก็มานะคะเดี๋ยว เราจะใช้ช้อนในการเล่นกัน คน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  ตักขึ้นมาตักไม่ได้ ตักขึ้นมาตักไม่ได้เลย
แป้งขอดูหน่อยให้พี่เล่นมั่ง โอ้น้ำกระเด็นใส่เครื่องเรานะคะ ต้องขอพักสักหน่อยนะคะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ <laughs> กดเดือดเดือดเดือดกันด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ